ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงค่ำวัน พอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปไกลแสนไกลแต่ฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอ แม้ห่างกันเท่าไร ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
แอบมองไปเจอฉับพลันนั้นเธอก็เมื่อมองสบสายตา เธอต้องอุราให้ฉันคิดรักเธอในแรกเราพบกัน ใจตรงกับใจ สายตาที่บอก คิดยืนยันแอบรักเมื่อวันก่อน เกิดเป็นความรัก ความรักเมื่อแรกเจอ จิตใจละเมอติดยังฝังตรึง ความรักมันเรียกร้องทุกเวลาให้ฝันถึงวันก่อน
วัด ตลาดน้ำวัดลำพญาค่ะ
ตลาดน้ำวัดลำพญา อร่อยค่ะมะยม
ก็อร่อยเพราะว่าของกินเยอะมากเลย
เดินกันแบบ
ผักผลไม้เยอะมากเลยค่ะอร่อยมาก
ครับวันนี้เรามากันที่ตลาดน้ำวัดลำพญา ได้กินของ แปลกๆนะสมัยเด็ก
อันนี้เรียกว่าอะไรนะพี่
นี่เลยมะยมเชื่อมเสียบไม้อย่างเงี้ย
มะยมเชื่อมเสียบไม้
ขั้นตอนไม่ง่ายนะ
เฮ้ยแต่มะยมมันเปรี้ยวไหมอ่ะนี่มันหวาน
อ้าวเขาต้องมาคลึงต้องมาคั้นต้องมาต้ม
ด้วยครับ
อะไรเงี้ย
หากินไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้
และนี่อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
อะไร
มะพร้าวแก้ว อันนี้มะพร้าวสวนๆเลยนะ แบบชาวบ้านเลยอ่ะขูดออกมาแล้วก็นั่นเลย
อันนี้อร่อย
แล้วใช้น้ำตาลของเขาเนี่ย
หวานหวานมะยมเปรี้ยวเป็นหวานแล้วเนี่ย แต่เม็ดเยอะนะ
This is the vacation time เวลานี้ฉันมีความหมาย ลืมชีวิตช้าๆพักผ่อนลืมความจริงร้ายๆทิ้งเอาไว้ก่อน This is the vacation time. This is the vacation time. This is the Vacation time เวลานี้ฉันมีความหมายลืมชีวิตช้าๆพักผ่อนลืมความจริงร้ายๆทิ้งเอาไว้ก่อน This is the vacation time. This is the vacation time.
เธอทำให้หน้าร้อนกลับกลายเป็นน่ารัก เธอทำให้ความรักเกิดขึ้นในหน้าร้อนเธอทำให้แสงแดดแผ่วลงส่องแสงอ่อนเธอทำให้หน้าร้อนกลับกลายเป็นน่ารัก เธอทำให้หน้าร้อนกลับกลายเป็นน่ารัก เธอทำให้ความรักเกิดขึ้นในหน้าร้อนเธอทำให้แสงแดดแผ่วลงส่องแสงอ่อนเธอทำให้หน้าร้อนกลับกลายเป็นน่ารัก
เราอยู่ที่ร้านปังอัมพวานะครับ เราเมื่อคืนเรานอนที่ชูชัย บุรีศรีอัมพวามั้ง แล้วก็มากินหาอะไรตอนเช้ากินเดี๋ยวเราขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ เดี๋ยวเราจะไปที่จอดรถเราก่อน
ขอบคุณนะคะ
อะไร
เชี่ย ตกใจเลยดูดิ
ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
ตกใจเลยเหี้ยจริงๆนะเนี่ย
เธอทำให้หน้าร้อนกลับกลายเป็นน่ารัก เธอทำให้ความรัก เกิดขึ้นในหน้าร้อนเธอทำให้แสงแดดแผ่วลงส่องแสงอ่อนเธอทำให้หน้าร้อนกลับกลายเป็นน่ารัก
จะจากจะได้ให้เฮาเก็บไว้จนกว่าดวงใจได้มาผูกกัน จะจากกันไปให้ใจยังฝันเฝ้าคอยนับวันของเฮาเสมอ จะกี่หมื่นวันกี่พันคำถามกี่การเดินทางของฉันและเธอ รอนะเออรอพบเจอกับเธออีกครั้ง